บ้านน้ำพิ บ้านใจกลางหุบเขาและสายหมอก ก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ราษฎรเป็นชนเผ่าลัวะ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ราษฎรได้รับการอบรมราษฎรอาสาป้องกันตนเอง และประกาศเป็นหมู่บ้าน อพป
เสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราเยาวชนอาสาพัฒนาหมู่บ้าน ก่อนที่พวกเราจะพาทุกท่านไปชมกิจกรรมในวันนี้
พวกเราขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติสำหรับสายลุยๆ นั่นก็คือน้ำตกตาดหมอกค่ะ
ในวันนี้พวกเราจะพาทุกท่านไปดูกระบวนการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาภายในหมู่บ้านของคณะกรรมการหมู่บ้าน ซึ่งคณะกรรมการหมู่บ้านของพวกเรามีความเข้มแข็ง และได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านเป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานต่างๆที่คอยให้การสนับสนุนด้วยค่ะ
ในห้วงที่ผ่านมาได้ทำการแก้ไขปัญหาในหมู่บ้านหลาย ๆ เรื่อง ในการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม ทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความปลอดภัย และมีการพัฒนาระบบน้ำ ไฟป่าหมอกควัน และที่สำคัญคือมีการพัฒนาปัญหายาเสพติดทำให้หมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านสีขาวปลอดยาเสพติดค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อผู้ใหญ่ ขออนุญาตให้พ่อผู้ใหญ่ได้แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมนายเฉลิมชัยครับชัยชนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านน้ำพีครับ
ในการแก้ไขปัญหายาเสพติดของหมู่บ้านเรามีการดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
ครับในห่วงที่ผ่านมานะครับ ทั้งกลุ่มผู้ใหญ่และกลุ่มเยาวชนนะครับได้ร่วมกันแก้ปัญหาแก้ไขนะครับปัญหายาเสพติดนะครับกันมาตลอดนะครับอย่างจริงจัง โดยนะครับดำเนินการตามแนวทางนะครับการดำเนินการดำเนินงานนะครับขององค์คุณแม่ของแผ่นดินนะครับเพื่อสร้างความรักนะครับความสามัคคี และความร่วมร่วมมือครับในการแก้ไขปัญหานะครับนอกจากนั้นนะครับกอรมนครับยังได้ทำการฝึกราษฎรอาสาป้องกันภัยยาเสพติดครับให้กับราษฎรในหมู่บ้านนะครับ และได้จัดตั้งกองกำลังประชาชนนะครับเพื่อเป็นกำลังหลักในการป้องกันและแก้ไขปัญหาของหมู่บ้านนะครับซึ่งที่ผ่านมานะครับ ได้มีการปฏิบัติได้ผลเป็นอย่างดีครับ
ในวันนี้พ่อผู้ใหญ่จะพาไปเยี่ยมชมการปฏิบัติในเรื่องอะไรคะ
ในวันนี้นะครับทางผมเองครับร่วมกับ คณะกรรมการหมู่บ้านนะครับร่วมกันประชุมนะครับปรึกษาหารือเกี่ยวกับนะครับในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมกิจกรรมตามที่พ่อผู้ใหญ่ได้พูดไว้เชิญเลยค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นการจัดการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดของคณะกรรมการหมู่บ้านของพวกเราค่ะ
คณะกรรมการหมู่บ้านก็ได้มาจากชาวบ้านในแต่ละคุ้มนะคะ และถ้ามีการประชุมเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเยาวชน ก็เปิดโอกาสให้ตัวแทนของเยาวชนเข้าร่วมการประชุมเพื่อแสดงความคิดเห็น และแก้ไขปัญหาและพัฒนาหมู่บ้านด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับเช้านี้พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในช่วงเย็นๆว่าจะมีกิจกรรมอะไรต่อค่ะสำหรับเช้านี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ต้องขอสวัสดีพ่อผู้ใหญ่อีกครั้งค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่ากิจกรรมในเย็นวันนี้คือกิจกรรมอะไรคะ
เย็นวันนี้นะครับจะมีการ ปฏิบัตินะครับของกำลังของกองกำลังประชาชนนะครับในทำในการทำในการทำการตลาดลาดตระเวนนะครับเส้นทางและจุดเสี่ยงนะครับภายในชุมชนนะครับ เพื่อเป็นการป้องปรามนะครับกลุ่มเสี่ยงที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับและยังถือได้ว่าเป็นการรักษานะครับความปลอดภัย ให้กับหมู่บ้านได้อีกด้วยนะครับก็ขอสวัสดีนะครับกองกำลังประชาชนนะครับ ที่ได้ มานี่นะครับมาร่วมกันนะครับตรวจตราความเรียบร้อยนะครับในชุมชนของเรานะครับในวันนี้นะครับก็ ทางกองกำลังประชาชนของเราก็จะมีการปฏิบัติการนะครับตรวจนะครับในเส้นทางนะครับในชุมชนนะครับจุดเสี่ยงนะครับ โดยเราจะแบ่งเป็นสองชุดนะครับ ฐานปฏิบัติการเราคือหอประชุมในแห่งนี้นะครับ แล้วจะแบ่งสองชุดก็ชุด ชุดที่หนึ่งนะครับเราจะมีการ สำรวจตรวจนะครับความเรียบร้อยชุมชนก็คือเข้าไปในซอยบ้าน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 สายบนนะครับจากนั้นก็วนนะครับวนเสร็จแล้วนะครับก็ กลับนะครับ สายล่างนะครับสายล่างแล้ว เสร็จแล้วมาก็กลับที่ฐานปฏิบัติการนะครับที่หอประชุมนี้นะครับส่วนชุดที่สองนะครับก็จะ ลงนะครับไปทาง ซอยสันปะแปกนะครับแล้วก็วนกลับมานะครับแล้ววนไปที่สะพานน้ำน่านนะครับ
เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของประชาชนในหมู่บ้านถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพี่รู้สึกอย่างไรในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกๆวันนี้คะ
ก็คือตั้งแต่มีกองกำลังประชาชนเข้ามาในหมู่บ้านนะคะ ก็รู้สึกว่ามีความรู้สึกว่าปลอดภัยในชีวิตและก็ทรัพย์สินค่ะ ลูกหลานในชุมชนก็ห่างไกลจากยาเสพติดค่ะ แล้วก็ชุมชนนี้ก็จะปลอดยาเสพติดค่ะ ต้องขอบคุณกองกำลังประชาประชาชนนะคะ ที่เข้ามาในหมู่บ้านค่ะ
ค่ะ นี่นะคะก็เป็นความรู้สึกของประชาชนที่มีต่อกองกำลังประชาชนนะคะ
ในวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอขอบคุณพ่อผู้ใหญ่เป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการการแก้ไขปัญหาต่างๆ โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหายาเสพติดค่ะ
ค่ะ ก่อนที่พวกเราจะจบกิจกรรมนะคะ ขอให้พ่อผู้ใหญ่ได้พูดอะไรสักเล็กน้อยค่ะ
ครับจากการที่ได้มีหน่วยงานครับของกอรมนเข้ามาขับเคลื่อนนะครับกิจกรรมต่างๆนะครับในหมู่บ้านนะครับร่วมกับหน่วยงานต่างๆนะครับทำให้หมู่บ้านมีความเข้มแข็งมีความปลอดภัยเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากครับ
ค่ะ ในวันนี้พวกเราทั้งสองคนต้องขอขอบคุณพ่อผู้ใหญ่ที่ให้ความรู้ในวันนี้ค่ะ พวกเราต้องขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ ร่วม
ร่วมแรงทุกคนชุมชนเข้มแข็ง